อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ก็ มาสอนกันอีกนะครับมาอ่านกันอีก ในหน้าไหน อ่ะนะครับก็คือหน้ายี่สิบสาม นะครับหน้ายี่สิบสาม เลขสองและก็เลขสามนี่คือยี่สิบสาม นะครับยี่สิบสาม หนังสืออะไร นะครับนี่คือหนังสือเล่มนี้ นะครับ อ่ะมาดูต่อวันนี้เราจะมาอยู่ใน ในบรรทัดที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบรรทัดที่ห้านะครับ ในหน้ายี่สิบสามตัวแรกตัวอะไร นะเราต้องดูก่อนว่าแต่ละตัวแต่ละตัวนั้นตัวไหนมาก่อนตัวนี้เขาจะเขียน แล้วก็มีจุดนะครับมีจุดอยู่สองลูกแสดงว่านี่คือตัวยะยะอะไรยะยาด้านหลังของมัน ต่อไปก็จะมีตัวซีนนะแสดงว่าเราต้องอ่านว่ายะซีน ยัสยะซีนยัส นะต่อไปจุดข้างบนสองลูกเมื่อกี้สองลูกข้างล่างนี่สองลูกข้างบนไม่มีหัวด้วยก็แสดงว่านี่คือตา แล้วต่อไปก็มีสุกูลแสดงว่าตัวตามันจะอ่านตัวเดียวไม่ได้มันก็ต้องมาอ่านควบกับตัวอะไรอ่าตัวบะตัวบะมีจุดเดียวข้างล่างแสดงว่าตาตาปฏิบะอ่านอะไร อย่าลืมค่อนกอลักตาตาตาบะตาบะ ตาบะตาบะเมื่อกี้ยะซีนยัสตาบะตาบะต่อไป ตัวอะไรครับตัวชีน นี่คือตัวชีน นะชีนอะไรชีนชีอ่ามันจะไปตีรอไม่ได้เนี่ยเพราะมีสุมีมีดัมมออยู่ชีนชีรอวารูนุนา ยัสตาบะชีรูนา ยัส ตาบะ ชีรูนา อ่าต่อไป อาลิฟอีตีกับนูนฮะเนี่ยเครื่องหมายในเรื่องของการอ่านควบก็แสดงว่ามีสองนะมีสอง หนึ่งเราจะเห็นว่าสุกูลเมื่อมีสุกูลแสดงว่ามันต้องอ่านควบนะเห็นไหมตัวยะต้องอ่านควบกับตัวซีนตัวตาต้องอ่านควบกับตัว ตัวบะส่วนตัวชีน ไม่สามารถที่จะไปอ่านควบกับใครได้เพราะหลังจากตัวชีตัวชีนก็จะมีตัวเราะที่มีดัมมออยู่อ่าต่อไปตรงนี้มาดู อาลิฟอีตีกับนูนอ่านว่าอาลิฟนูนชดะอิน นูนนาอิน นา อิน นาอ่านงเสียงด้วยถ้าหากว่าเจอนูนที่มีชดะต่อไปรอรอติกับบะอ่านว่าไงรอรอรอบาชดะรับอ่ะรอบาชดะรับบะอะไรบะบาตีกับใครบ้างไม่ได้ตีกับใครเลยอ่ะบะบากัฟมิมกุมเห็นไหม พอเราเห็นสุคูณแสดงว่าตัวกัฟก็ต้องมาตีกับตัวตัวมิมกัฟมิมกุมอ่านอะไรอินนารับบะกุม อินนารับบะกุม อาลิฟตีกับซีนเห็นไหมอาลิฟซีนอิสตะตีกับตัวเกนอีกตะเกนเตา ตะเกนเตา ฟะฟีราวรู อิสเตาฟีรูอิสเตาฟีรูนี่ตัวฟะ กอบติบะกอบบะกอบ กอบอ่าเห็นไหมตับ กอบ ลามลากัฟมิมกุมกอบลากุม อิสตา ซอรู อิสตา ซอรูอาลิฟซีนอิส ตะตาตีกับนูนตา อ่านครึ่งของตัวนูนเพราะอะไรเพราะตัวนูนตายเจอกับตัวซอดก็เรียกว่าอิคฟะตา ซอรู ราวรูอ่านยาวสองจังหวะรู อิสตา ซอรู ตรงตรงนี้ก็อิส ตาตอ ตอตอเป็นกอนกลัก ตาตอตาตาตีกับตอตาตอมาอูอิสตาตอมาอู ซาตุลาบูนาซาตุลาบูนาตากับเวนอ่าตุ ลาบูนา อิงกุงตุมนูนใต้เจอกับกัฟนูนใต้เจอกับตาอ่านอิคฟะครึ่งของตัวนูนอิงกุงตุม ซอฮิรีนะ ซออลิฟซอฮาฮิรอยารีนุนนะซอฮิรีนะ ซอฮิรีนะ ต่อไป อาลิฟตีกับตัวตะตัวตัวลามตายแล้วตัวตะก็ตายแล้วถ้าหากว่าเห็น เครื่องหมายหรือหรืออะไรหรือไม่มีเครื่องหมายแสดงว่าตาย เมื่อเมื่อตายแล้วข้างหลังอีก ต่อไปก็จะเห็นชัดได้อีกแสดงว่าตัวอาลิฟเนี่ยต้องมาตีกับตัวตะเนี่ย อาลิฟตะชัดดะอัตตะตาวาอาลิฟวาดอดูไอน์อู อัตตาวาดูอู อัตตาวาดูอูเนี่ยอันสั้นทั้งสอง มาอัลมุตาวาดีอีนะอ่ายาวมิมมาอินตีกับลามอัล ล่างตัวลามก็คือตัวมีมิมมู อ่าต่อไปตะวาวอ่าตะตาวาวอลิฟวายาสองจังหวะ อันนี้อ่านสั้นดีดอทดีอันนี้อ่านยาสองจังหวะไอ อ่าอินยาไอนุนะ มาอัลมุตะ วาดีอีนะ มาอัลมุตาวาดีอีนะ วัต ตะกับบูรูอ่าวัตตะกับบูรูวอติตะวัต ตะตากับติกบะกับ อ่าไม่ก้อนก็ลักนะเพราะอะไรเพราะตอบะเป็นอ่ายังตัวบะยังมีสุกูนอยู่อ่าดอมออยู่ อ่ามันยังไม่ตายสนิทอ่ากับบูรู กับติกบะมีชัดดะกับบะบูรวรูวัตตะกับบูรู มาอัลมุตะกับบบิรีนะ มาอัลมุตะกับบบิรีนะ มิมมาอินติกับลามอัลต่อไปด้านล่างของตัวมีมคือด้านล่างของตัวลามก็คือตัวมีมมิมมูตาตากับติบะอีกกับบาชดะกับบะบีรอยารีนุนามาอัลมุตะกับบบิรีนะ อันอินมู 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 ต่อไปฮะตีกับซีนฮุส อ่านุนนุนฮุสนุน วาวตีลามอ่านว่าวัล ตัวยิมยิมยาตีกับฮาฮาตัวนี้คือคือคือฮาตัวนี้ฮาฮาเดียวกัน วันยาลูวันยาลู อ่าวัลวาวตีลามวัลยาลู อ่าลองดูอ่านแบบยาวๆไปหน่อยมาอัลมุตะกับบบิรีนะอัลอินมุฮุสนุน แต่ถ้าหากว่าอ่านแบบติดเนาะ อ่านว่านุนวาวนู จากนุนนุน เมื่อตันเวนไปเจอกับวาวเขาเรียกอิดะกอมมาอันกุนนะ ฮุสนูวันยะลูไม่อ่านว่านุน ไม่อ่านว่านุนเพราะอะไรเพราะถ้าหากว่าเราอ่านติดกันมันจะกลายเป็นว่าอิดะกอมมันกุนนะทันที อ่ะต่อไป กอฟตัวบะตัวฮะ อ่าและก็มีอาลิฟตรงนี้คือให้จบ ตัวนี้ก็ได้ คุบะฮุน คุบะฮุนกอบบะคุบฮะฮุนนี่ตัวฮะฮะฮุน คุบะฮุนอ่าอาลิฟอาอาลิฟอาตีกับซานอาลิฟอาตีกับซานอ่าตรงนี้ลามก็ไม่ใส่สระก็แสดงว่าตายอาลิฟซาน ชัดดะอัซ ตัวซานอ่านอีกครั้งหนึ่งซานซีตีกับกับซิกซานกับซิกรอรูอัซซิกรู อัซ ซิกรู นู รุนนูรุนนูนวานูรอรุนนู รุน วัลกอฟอ่าเกนกอตีกับฟ้าอ่านเป็นเป็นกอฟเกนกองกอกอฟ้ากอฟวันกอฟลาตูอ่าตะตูหากว่าไม่มีจุดก็ กลายเป็นตัวฮะแต่พอมีจุดกลายเป็นตัวตะ วันกอฟลาตูซูลูมาตุน ซอซูลัมลูมิมอลิฟมาตะตุนซูลูมาตุนอ่ะวัลลอฮุอาลามุบิสซอวาบี อ่าถ้าหากว่าเห็นฟัตฮะหรือเห็นเป็นดัมมอนะอยู่ข้างหน้าคำว่าอัลลอฮ์หรือฮูรุฟยะละละเนี่ย เราต้องอ่านว่าลัมลอวัลลอฮุอะ อาลิฟตีอินอะลามู บิส บะตีกับซอดบิสซอวาบี วัลลอฮุอะลามูบิสซอวาบีสำหรับอัลลอฮ์เท่านั้นอะลามูผู้ทรงรู้บิสซอวาบีในสิ่งที่ ผิด พระองค์ทรงรู้เราไม่รู้อะไรที่ผิดผิดเราไม่รู้อัลลอฮ์นั้นรู้ดี อะต่อ อีกนิดหนึ่ง ในหน้า ยี่สิบ ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ใกล้จะถึงฟาติฮะห์แล้ว นะใกล้จะถึงฟาติฮะห์แล้ว เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็มาเจอกันอีก